Okay, ladies and gentlemen, comes the fifth bout of the evening. Female bout in the red corner from Thailand, Petchploy Keatpompetch.
ครับขึ้นมาแล้วครับมุมแดงครับเพชรพลอยเกียรติป้อมเพชรครับ
And in the blue corner, Muanfand SitKrudam.
ครับตามด้วยน้ำเงินครับเหมือนฝันศิษย์ครูดำ ครับเพื่อเป็นเกียรติกับนักมวยครับขอเชิญคุณบุญปากน้อยวรวุฒิได้กรุณาคล้องพวงมาลัยให้เป็นขวัญและกำลังใจกับนักมวยทั้งคู่ด้วยครับผม
I would like to welcome back Pakpon Noivarawut, Princess Muay Thai Fighter World Thai, to present the gala.
ครับก็ขอกราบขอบคุณคุณบุญปากน้อยวรวุฒิครับยอดมวยไทยในอดีตครับก็ได้กรุณาคล้องพวงมาลัยให้กับนักมวยหญิงของเราครับขอกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ
พี่น้องครับ เรามาดูมวยหญิงจริงนางดำครับพี่น้องครับในอดีตคนที่เป็นผู้หญิงที่เป็นนักรบมาแล้วนะครับ เป็นวีรสตรีมาแล้วครับไม่ว่าจะเป็นคุณหญิงโบ ไม่ว่าจะเป็นท้าวเทพสตรีท้าวศรีสุนทร มือไกวดาบแกว่งครับแต่มาวันนี้เอามือเนี่ยมาสวมนวมครับสวมกระจับหน้าอก ขึ้นชกมวยคุณผู้ชายครับ การดูมวยหญิงเนี่ยสุภาพบุรุษทั้งหลายครับกรุณามีมุมมองในการชกที่เป็นศิลป์เป็นศาสตร์ เด็กไทยห่างไกลยาเสพติดดีกว่าไปนั่งซ้อนรถมอเตอร์ไซค์เป็นเด็กแว้น มาชกมวยได้ออกกำลังกายได้เงินอีกด้วย มาหาท่านเทียนชัยเนี่ยสุดยอดครับ
ครับสำหรับนักมวยมุมแดงครับเพชรพลอยเกียรติป้อมเพชรนะครับฉายาอีหนูอ่อนฉ่ำนะครับชื่อจริงไม่ยอมบอกนะครับ เกิดที่กรุงเทพมหานคร ปัจจุบันอายุ 15 ปีนะครับสังกัดค่ายเกียรติป้อมเพชร ผู้ฝึกสอนคือป้อมเพชรสวัชรพงศ์ครับซ้อมมวยไทยเมื่ออายุ 14 ปีนะครับชกมาแล้ว 4 ครั้งชนะ 3 ครั้งแพ้ 1 ครั้ง อาวุธที่หนักก็คือการเตะและการต่อย สำหรับ นักมวยมุมน้ำเงินนะครับเหมือนฝันศิษย์ครูดำนั้น ชื่อจริงชื่อมาริสาแสงทัพนะครับเกิดเมื่อวันที่ 27 เมษายน ปี 243 นะครับอายุปัจจุบันก็ 15 ปีสังกัดค่ายศิษย์ครูดำครับชกมาแล้ว 5 ครั้งชนะ 2 แพ้ 3 นะครับก็มวยหญิงคู่นี้ก็ 5 ยกนะครับยกละ 2 นาทีพัก 2 นาที
5 2-minute rounds.
สำหรับผู้ชี้ขาดบนเวทีครับอาจารย์พานุวัฒน์บุญเรียงครับ
สุภาพสตรีทั้งหลายครับ คนที่รักมวยไทยศึกษามวยไทยจริงๆก็ได้ชกอย่างนี้แหละครับเด็กไทยห่างไกลยาเสพติดนี่คือผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพครับอย่างโปรโมเตอร์ชินวุฒิสิริสัมพันธ์ ทำยังไงก็ได้ครับให้เด็กไทยห่างไกลยาเสพติดหันมาออกกำลังกายมาชกมวยครับเป็นสิ่งดีครับ เอาขอเสียงกรี๊ดเชียร์ทั้งสองมุมหน่อยเร็ว
Round one.
ยกที่หนึ่ง
Great start there from Petchploy in the red corner. Good right hand, left hand, and some knees. Petchploy putting it on in this first round. The shot coming over quickly. All Petchploy at the moment. Is there anything Muanfand can do? Good hands there again from Petchploy. One right shot everything. And then using the knees to counter. Petchploy, great attack in this first round.
หมดยกที่หนึ่ง
And round one.
พี่น้องครับ การให้น้ำของพี่เลี้ยงเนี่ยปฏิบัติเหมือนนักมวยชายทุกประการ นะครับหนึ่งนวดขาครับนวดขานวดแขน ให้กล้ามเนื้อนั้นแข็งแกร่งพร้อมที่จะชกในยกต่อไป เรามาติดตามครับ ระหว่างฝ่ายแดงหุ่นบางเพียวลม แล้วก็ฝ่ายน้ำเงินก็ขาวแล้วยังบางอีกด้วย ใครจะหนากว่ากันยกต่อไปเดี๋ยวก็รู้ครับ
ครับก็ผ่านไปแล้วยกหนึ่งนะครับระหว่างเพชรพลอยเกียรติป้อมเพชรกับเหมือนฝันศิษย์ครูดำนะครับ ก็ เหมือนฝันก็เป็นนักลงทุนนิดหนึ่งนะครับก็เดินหน้าให้ต่อยแต่ก็จับคอตีเขาได้ก็สู้ได้ครับ เดี๋ยวดูยกที่สองต่อไปนะครับพี่เลี้ยงออก
Seconds out.
ยกที่สอง
Round two. Much better attack from Muanfan in the blue corner in the second round. It was all Petchploy in the first round. Now Muanfan finding the feet. Move up straight away in the second round. Good hands there from Muanfan. Really good there in the second round. And the Petchploy. Petchploy showed us great technique in the first. Good right kick to the body there. Oh, another right hand. And again from Muanfan. Muanfan on the attack now. He finds the quick and swift. Fantastic 1-2 combination right there from Muanfan. And another vicious right hand. And the Petchploy is the one moving forward, attacking Muanfan. And now Muanfan attacking Petchploy. Good running hand head shot there from Muanfan.
หมดยกที่สองครับ
End of round two.
หนังคนละม้วนครับเมื่อกี้คนละยกครับหนังคนละม้วนเลย ครับก็ผ่านไปแล้วครับ2ยกระหว่างเพชรพลอยเกียรติป้อมเพชรมุมแดงกับเหมือนฝันศิษย์ครูดำมุมน้ำเงินครับก็พลิกหน้ามือเป็นหลังมือนะครับยกแรกนั้นฝ่ายแดงเพชรพลอยเดินหน้าฆ่าลูกเดียวครับพอยก2เหมือนฝันเอาบ้างครับก็เดินหน้าฆ่าลูกเดียวตรงนี้ก็ถือว่าพลิกไปพลิกมาครับ เดี๋ยวยก3มันกว่านี้อีกครับเพื่อให้นักมวยมีกำลังใจครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับ นี่แหละครับเป็นกำลังใจให้กับนักมวยของเราที่จะ ใช้ศิลปะมวยไทยต่อสู้กันเพื่อความสนุกสนานของท่านผู้ชม มวยคู่นี้ก็5ยกนะครับยกละ2นาทีพัก2นาที พี่เลี้ยงมุมแดงออกครับ
Seconds out.
ยกที่3
Round 3. Okay, so it's going to be interesting to see who's going to take this round. Petchploy in the first round. Clearly out scoring. Into the second round. Muanfan comes back. Good punches there for Petchploy. The combination there from both fighters now. Third round, a nice and even fight. First round now, Petchploy, second round, one fight. Both fighters looking for protection. They are still one fight on the attack. Some great punches. Just out there for one fight.
And the standing 8 count is given. The Muangfan now finished his fight. Here we go again. The right hand from Muangfan. Chops to the body, out to the head. Petchploy moving up for life.
หมดยกที่สาม
And it's round 3.
ครับนักมวยไทยเราแปลกครับเจอเท้าไม่เป็นไรแต่พอเจอหมัดแล้วครับไม่ไหวแล้วนะครับ
มวยไทยเนี่ยนะครับ ถ้าอ่อนน้ำอ่อนนมอ่อนเนื้อขี้เกียจซ้อมเมื่อไหร่ขึ้นบนเวทีเนี่ยหาตัวช่วยไม่ได้ ฉะนั้นการที่จะชกมวยต้องขยันซ้อม คำว่าขี้เกียจเป็นอุปสรรคกับทุกอาชีพครับ ขายน้ำถ้าว่าขี้เกียจก็ขายไม่ได้ซ้อมมวยจะชกมวยถ้าขี้เกียจก็ชกไม่ได้เหมือนกันฉะนั้นนักมวยเนี่ยต้องขยัน เรามาติดตามยกต่อไปใครจะกลับบ้านใครขึ้นเดี๋ยวก็รู้ครับ
ครับก็ผ่านไปแล้วนะครับ3ยก เพชรพลอยเกียรติป้อมเพชรกับเหมือนฝันศิษย์ครูดำ ก็พลิกไปพลิกมาครับมวยคู่นี้สนุกครับ พลิกไปพลิกมา ส่วนมากนักมวยไทยนะครับพอเจอหมัดแล้วก็ส่วนมากจะทนไม่ค่อยไหว แต่เจอเท้าแล้วเฉยไม่เป็นไรก็ดูต่อไปนะครับว่า เพชรพลอยจะแก้ หมัดได้ยังไงนะครับพี่เลี้ยงออก
30 seconds out.
ยกที่สี่
Round 4. Okay, works the same with third. Good hands there from Muangfan. But Petchploy delivers some good right to the rope. Now it gets right in combination.
Good elbow there.
ครับพี่เลี้ยงมุมแดงมาดูครับลงไปครับพี่เลี้ยงครับลงไปครับ
The last one for one again. Very much like in the second round.
พี่เลี้ยงมุมแดงครับอย่าเกาะเชือกครับพี่เลี้ยงมุมแดง
One punch. Okay, here comes Petchploy now. Good combination. High kick to the body.
หมดยกที่สี่ ครับ ก็ ให้หายใจหายคอนะครับชกกันแบบดูเดือดเสื้อผ้า
พี่น้องครับ อันที่จริงนี่เวลาพี่เลี้ยงสอนนี่นะฮะตามองเห็นครับแต่ว่าขาก็ยกไม่ขึ้น เรามารอลุ้นยกที่5ยกสุดท้าย ของมวยหญิงคู่นี้ครับ มวยยังเหลืออีก2คู่ดูกันจนจุใจเลยนะพี่น้องครับอย่าเพิ่งกลับนะครับ ก่อนกลับบ้านแวะมาบุญครองเสียก่อน มีของติดไม้ติดมือไปฝากทางบ้านด้วยนะครับ ยกที่5ครับยกต่อไปครับ
ครับก็ผ่านไปแล้วนะครับ4ยก เพชรพลอยเกียรติป้อมเพชรกับเหมือนฝันศิษย์ครูดำครับก็สนุกสูสีคู่ขี้นะครับ หรือว่ายกที่5ยกชิงดำนะครับใครจะเป็นผู้ได้รับการชูมือ พี่เลี้ยงออก
Ladies and gentlemen, this will be the fifth and final round. Petchploy in the red corner,
ยกที่5ยกสุดท้าย
blue corner. Round 5.
Good knees there for Petchploy. Yeah, good hands from Petchploy. Yeah, just got to step away. And good kick. Petchploy now looking more for control. Giving Petchploy with good hands. Closing stages now of the fifth and final round. We love that kick to the tail.
หมดยกสุดท้าย
End of the fifth and final round. We'll now go to the judges' scorecard.
ก็ดูก่อนนะครับผู้ที่ขาดจะไปรับใบคะแนนมาว่าใครเป็น ผู้ที่การชูมือ
Okay, so will it be Petchploy in the red corner, or will it be Muanfand in the blue corner?
ผลการแข่งขันผู้ชนะน้ำเงิน
Your winner in the blue corner, Muanfand SitKrudam.
ครับเหมือนฝันติดกูดำนะครับเป็นผู้ชนะคะแนนครับเพื่อเป็นเกียรติของนักมวยของเราครับขอเชิญเรียนเชิญคุณภูผาน้อยวรวุฒินะครับได้มอบเกียรติบัตรให้กับนักมวยทั้งคู่ครับผม ครับก็คือยอดมวยไทยในอดีตนะครับท่านภูผาน้อยวรวุฒินะครับเป็นนักมวยดังของเรานะครับที่มีการเตะการต่อยได้สวยงามมากครับแข็งแรงดี ไอ้หมูแข้งทองครับฉายาครับ ครับก็ขอกราบขอบพระคุณคุณบุญผาน้อยวรวุฒิเป็นอย่างสูงครับ ต่อไปเป็นมวยคู่ที่ 6 ในรายการ